ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเที่ยวทะเลค่ะ เรียกได้ว่าสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ลงคลิปสุดสดใสวิ่งเล่นกับน้องหมาสุดที่รัก เจ้าชายเย็นริมทะเลท่ามกลางบรรยากาศสุดเย็นโรแมนติกกวานใจเอ้ยหรือหนุ่มคู่จิ้นนั้น อย่างนายณภัทรก็โผล่มาหย่อนคอมเมนต์แซวอย่างไว งานนี้ชาวแฟนๆก็ได้ซุ่มดักจับผิดอยู่รีบแซวกันรัวๆว่าเมื่อน้ำทะเลมันจะหวานยังไงคะ เขาเม้นกันจนฉันเขิน ว่าแต่นี่กลายเป็นหลายวันแล้วนับตั้งแต่พ่อหนุ่มกรรชัยหลุดโป๊ะ พาคลอดความสัมพันธ์สิ้นสุดทางเพื่อนเมื่อไหร่นายใบเฟิร์นจะได้เลิกออกมาประกาศชัดๆจัดไปสักที แฟนๆเขาอยากเฮกันดังๆแล้วค่ะ